เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ เจี๊ยบ สาวน้อยที่มีชีวิตธรรมดา และบุญมี เด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่รักกันตั้งแต่สมัยเด็ก แต่ท่ามกลางความรักความสงบเงียบในหมู่บ้านก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเงามืดเรื่องของกระสือ กระสือคือปีศาจหญิงที่มีร่างกายเหมือนคนปกติแต่เมื่อค่ำคืนมาถึง เธอจะเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจและพุ่งไปดูดเลือดสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะการกัดกินอวัยวะภายใน สิ่งนี้กลายเป็นคำถามที่มีคนสงสัยเจี๊ยบเองจะเป็นหนึ่งในพวกเขาหรือไม่ วันหนึ่ง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆกับสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านที่ถูกกินเสียหายเจี๊ยบเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติ คืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาและเห็นตัวเองกำลังลอยไปในอากาศพร้อมกับเห็นกระสือในร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์ที่เธอไม่สามารถอธิบายได้แต่สิ่งที่เธอพบกลับทำให้เธอเริ่มสงสัยเกี่ยวกับตัวเอง เจี๊ยบเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับกระสือจากตำนานพื้นบ้านในหมู่บ้านและเธอพบว่าอาการที่เธอเป็นอาจเป็นสัญญาณของการกลายร่างเป็นกระสือ แต่เธอไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้เพราะเธอไม่อยากเป็นปีศาจ เธอพยายามหาวิธีที่จะหยุดกระบวนการนี้ แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอไม่มีทางเลือกมากนัก เมื่อเจี๊ยบเริ่มเปลี่ยนแปลง บุญมีเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเธอ เขาคิดว่าเจี๊ยบอาจจะมีปัญหาทางจิตใจ แต่การที่เจี๊ยบพยายามหลีกเลี่ยงเขาเริ่มทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ห่างเหินมากขึ้น เจี๊ยบไม่สามารถบอกบุญมีได้ว่าเธอกำลังกลายเป็นกระสือ และไม่สามารถบอกให้เขาเข้าใจได้ว่าเธอกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อหยุดมัน ในช่วงเวลานี้ เจี๊ยบต้องเผชิญกับความรู้สึกของตัวเองและการต่อสู้กับอารมณ์ที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียความเป็นมนุษย์และกลายเป็นปีศาจในทุกๆคืนที่เธอเปลี่ยนร่าง แต่ทุกครั้งที่เธอลอยไปในอากาศเธอก็ยังห่วงความรักที่มีต่อบุญมี เธอต้องการหาวิธีที่จะหยุดการเปลี่ยนร่างนี้และไม่ทำให้บุญมีต้องตกอยู่ในอันตราย สุดท้าย เมื่อความพยายามในการหลีกหนีจากการเปลี่ยนร่างไม่สำเร็จเจี๊ยบตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงให้บุญมีรู้ เธอบอกเขาว่าเธอเป็นกระสือและขอโทษที่ทำให้เขาเสียใจ บุญมีตกใจและไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เจี๊ยบบอกได้ แต่เมื่อเห็นตัวจริงของเจี๊ยบในคืนที่เธอเปลี่ยนร่างเขาก็ยอมรับความจริงนั้น ในที่สุด เจี๊ยบต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ เธอตัดสินใจที่จะยอมรับการเป็นกระสือและพยายามใช้ชีวิตในแบบที่ยังคงรักษาความรักกับบุญมีไว้ ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันหาวิธีในการหาคำตอบที่สามารถช่วยให้เจี๊ยบหยุดการเป็นกระสือได้โดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนไป สุดท้ายแล้ว เจี๊ยบและบุญมีพบทางเลือกที่อาจจะช่วยหยุดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ ทั้งคู่ต้องผ่านการเผชิญหน้ากับตัวตนของเจี๊ยบในช่วงเวลาที่เธอเป็นกระสือ การต่อสู้ทางใจและการยอมรับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการหาทางออกจากวงจรนี้